ไม่นับก่อนด้วยว่าจะเอ๊ะอะไร เรียกว่า ดีใจดีใจแล้วกันที่อย่างน้อยเราก็เห็นตรงกันครับกับแฟนคลับว่าเราเป็นเจ้าหญิงติดแกลมที่หนีวังมาเดบิวต์
คือแค่ชื่อก็แบบว่าถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ชื่อดีจริง
เห็นด้วย 100% เนาะ
ใช่ภูมิใจในตัวพิโอนี่ค่ะในการที่แบบว่าคิด
Create
create อะไรขนาดนี้ค่ะ
อืม
ครั้งหน้าขอแบบขอ
เออ
ขอยาวกว่านี้
ไปอีก
ขอยาวกว่านี้เหรอ
EFM FANDOM LIVE.
กลับมากับ EFM FANDOM LIVE นะคะ แล้วก็ตอนนี้โอ้โห แน่นสตูเลย 5สาวคาร่า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีครับผม สวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีพี่แนนด้วยนะครับ
เดี๋ยวให้5สาวคาร่าทักทายพีโอนี่หน่อยค่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคาร่าค่ะ
คาร่าค่ะ
เย้ เดี๋ยวเรามอบรางวัลก่อนเลย วันนี้ก็คือเป็นรางวัลที่พี่โอนี่เขาเสนอมานั่นแหละ
อ่า
แล้วเขาก็โหวตกันมานะคะ ซึ่งชื่อรางวัลที่ชนะเลิศที่จะมอบให้ก็คือ รางวัลเจ้าหญิงติดแกลมหนีวังมาเดบิวต์แห่งปีค่ะ
เย้
โอ้ my god
น่ารักไหมน่ารักเนาะ
เลิศอ่ะ
เป็นชื่อรางวัลที่ยาวมาก
จริง
เขาบอกว่าพวกคุณทุกคนน่ะก็คือเวลายืนเรียงกันน่ะ สวยเหมือนเจ้าหญิง คือตะโกนคำว่าสวยออกมา
อืม
แต่ว่าเป็นศิลปินด้วยก็เลยเหมือนแบบ
สวยแพง
feel เจ้าหญิงหนีวังมาเดบิวต์
อ่า
ต้องหนีวังด้วยนะ
ประหนึ่งว่า
เดี๋ยวให้เจ้าหญิงทั้ง5จับรางวัลแล้วก็พูดขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สองสาม
ไม่นับก่อนด้วยว่าจะเอ๊ะอะไร
แบบพูดความรู้สึกหน่อย
ที่แฟนๆเลือกชื่อนี้มา
อ่ะเพื่อความรู้สึก
เรียกว่า
เรียง
ดีใจดีใจแล้วกันที่อย่างน้อยเราก็เห็นตรงกันครับกับแฟนคลับว่าเราเป็นเจ้าหญิงติดแกลมที่หนีวังมาเดบิวต์
คือแค่ชื่อก็แบบว่าถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ชื่อดีจริง
เห็นด้วย 100% เนาะ
ใช่ภูมิใจในตัวพิโอนี่ค่ะในการที่แบบว่าคิด
Create
create อะไรขนาดนี้ค่ะ
อืม
ครั้งหน้าขอแบบขอไปอีก
ขอยาวกว่านี้
ขอยาวกว่านี้เหรอ
แล้วก็อันนี้ไม่ได้มีแค่ชื่อเดียวนะ ชื่อที่เขาโหวตมาเป็นที่2คือรางวัลสิงห์นักบิดวงเล็บเอว
อ๋อ
นักบิดเอว
บิดเอว
บิดเอล
ใช่เขาบอกว่าถ้าเต้นแต่ละเพลงนี่ก็คือแบบว่าเมาเอวมาก
โอ้เมาเอวเหรอ
อืม
เมาเอวเลย
โหชอบคำจังเลย
ไม่ยอมกันเลยนะคะสืบเนื่องจากชื่อรางวัลเรามีคำถามจากรางวัลด้วยเนาะ
ครับ
ถามว่าอะไรครับเซฟ
เพราะนั้นก็อยากถามเล่นๆว่าถ้าได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์สักเรื่องหนึ่ง
โอ้
จะเป็นใคร
อืม
เพราะอะไร ขอคนละหนึ่งตัวละครเลย
อุ้ย ชอบอ่ะชอบคำถามนี้
หนูว่า character ชัดอยู่นะ <laughs> ใครเป็นใคร
นิกกี้อยากเป็นใคร
จริงๆอยากเป็นเทียนาค่ะที่เป็น เจ้าหญิงในเจ้าชายโกะ
อ๋อ
ที่เขาจะมีความเป็น working woman หน่อย
ค่ะ
ชอบแบบผู้หญิงลุยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมอยากฟังอ่ะ
ฟอนอยากเป็นแอเรียลค่ะ
เอ้
อยากเป็นเจ้าหญิงเงือก
ยอาเรียล
เออเคยคิดตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วว่าแบบถ้าฉันคือถ้าไม่มีพิธีกรถามตอนเด็กก็เคยคิดเอง เคยถามไปเพราะว่า
เพราะ
ชอบเป็นคนชอบว่ายน้ำชอบอยู่กับน้ำรู้สึกว่า
โอ้
อ๋อ
มันแบบรู้สึกสบายรู้สึกว่ามันผ่อนคลายเวลาได้อยู่ในน้ำแล้วแอเรียลมันจะมีแบบเสียงร้องอะค่ะ
อืม
อ่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เสียงเพราะด้วย
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าชอบแล้วก็อยากมีหางด้วย
งั้นขอแบบอยากจะอยู่กับผู้คนบนดินสักท่อนได้ไหม
เฮ้ย
อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนอเดินคลีคลอบนสองเรียกอะไรนะ อ๋อ เท้า สะบัดครีบคงไม่ไกลเกินว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างใครเขา เดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะ ฉะนั้น
เอ้ย
โอ้
เอ้
ย
ย
แอเรียล
โอ้ดีมาก
ใช่ไหมนะ
อ่ะ Papper ล่ะ Papper ล่ะ
อยากเป็นไม่เชิงว่าอยากเป็นชอบแล้วกันค่ะชอบเจ้าหญิง
อืม อืม
อืม
เบลค่ะ
อืม
เบล
ใช่
หนอนหนังสือ
อ๋อเพราะว่า Papper ชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วเหรอคะ
ของฉัน
อืม
อืมอืม อืม
Beauty and the Beast
ถูกต้อง
ใช่
เออ
ไม่เหมาะนะเหมาะ
นิวอ่ะ
ของนิวเหรอคะชอบแอนนาค่ะ
อ่าใน Frozen
ชวนชื่นเหรอ
จริงๆอ่ะเปียเคยบอกว่า
ชอบเพราะว่าอะไรนะโทษทีเมื่อกี้พี่แนนมัวแต่เล่นแอนนาชวนชื่น
อ๋อ
คือไม่มีใครตามโมพี่แนนแล้วอะ
ผมได้ยินนะ
ชอบว่า
หน่อยอะ
character เขามีความซุกซนค่ะ
อ๋อ
ใช่ดูแบบว่าชอบผจญภัยด้วยใน
อืม
character
อืมเอ้าแล้ว Paeyah อยากเป็นอะไร
หนูอยากเป็นราพันเซลค่ะ
อยากผมยาว
อ๋อราพันเซล
เพราะว่าอะไร
ผมยาวถึงกลางหลัง
ผมยาว8 เมตร
เพราะว่าตอนเด็กๆหนูชอบผมยาวมาก
เหมือนนะ
อืม
อืม
แบบว่าหนูแบบจะไม่ยอมตัดผมเลย
มีหวีไหมหวีไหม
ก็เลยชอบค่ะแล้วก็เป็นสีม่วงด้วยหนูชอบสีม่วง
อ๋อชอบสีม่วง
อ๋อ
แค่นั้นเลยค่ะ แล้วเขาสวย
เฮ้ย
ซึ่งหนูก็สวยเนาะ
จะ
ใช
ไม่ขนาดนั้น
่
แล้วก็ชอบสีม่วงด้วยความมีชุดที่แบบเป็นแบบสีม่วงเป็นหลักด้วยเออ
ใช่ค่ะแล้วก็เจ้าชายหล่อ
นี่ไงล่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ใช่เจ้าชายด้วยโจร
โจร
ตรงนี้แหละ
<laughs>
เออ
เออร้ายก็รักอะเนาะ
เออ
เออมาที่คำถามจากชื่อรางวัลสิ่งนักบิดเอวก็คือแฟนๆแซวว่าแบบท่วงท่าลีลาการเต้นลายเต้นคือบิดเอวบิดตัวแค่ไหนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงสภาพอยู่ก็คือผมผีของน้องๆอยากให้ลองเหมือนร้องเพลงคนละท่อนแล้วก็เต้นท่าที่แบบโชว์ความเป็นผมผีของเราสักนิดได้ป่ะ
ครับผม
เอาแบบเบาๆก็ได้ไม่ต้องแบบ
เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะเธอจะไม่แค่ต้องพอแล้วป่ะเพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉันเธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้เธอได้อย่าคิดมากมายเสียทีเพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ เธอไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ
บราโวบราโวสุดยอด
เป็นยังไงล่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
รู้สึกได้ยินเสียงแกรกเมื่อกี้
ดีมาก
เคยลองไหมเรารอดไหมพี่แนนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แกมันไม่ได้จริงฉันจะเข้าปากหมด เออแล้วเวลาแบบขึ้น stage เนี้ยมันต้องมีติดลิปกงลิปกลอสบ้างไหมหรือไม่เลย
คือจริงๆจะไม่ค่อย
ปกติขึ้น stage พวกหนูจะพยายามไม่ทาลิปก
ไม่ gloss
ทาใช
ลอส
เนาะ
ใช่เพราะเคยมีเหตุการณ์ที่แบบพลาด
่
ก็มีแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขนตาที่เป็นที่โจษจันมากว่าจะต้องงอนยาวนาน
โจทย์จัน
48 72 ชั่วโมงซึ่งพี่นันคิดถูกมากที่วันนี้พี่นันติดขนตามา
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นสู้ Nike ไม่ได้
จริง Nike เป็นบุคคลที่แบบ
นี่ขนตาจริงปะ
ขนตาจริงหมดเลย
คือยาวม
แล้วก็
บ้า
าก
จริงๆวันนี้ไม่ได้ปัดขนตาล่าง <laughs> ก็เลยมองเห็นไม่ชัดขนาดนั้น
ซึ่งเราพูดถึงเรื่องความสวยมาแล้วคราวนี้ก็เลยอยากจะรู้บ้างว่าแต่ละคนมีเคล็ดลับความสวยไหมขอสักหนึ่งข้อของตัวเอง เช่นแบบต้องมาร์กหน้าทุกวันค่ะอะไรเงี้ย
หนูกำลังจะตอบอันนั้นพอดี
อ่ะได้ไหมได้ได้ได้
<laughs> ก็ได้มักหน้าทุกวันแบบก่อนนอนอะไรอย่างงี้
เออ
ของฟันคือมองกระจกแล้วก็บอกว่าฉันสวย
นี่ไงล่ะติดแกรมของจริง
อ๋อ
เคล็ดลับความสวย
<laughs>
ไปอ่ะ
Paeyah เหรอคะ เออเป็น dolly eye แล้วกันค่ะหนู <laughs> ไม่ว่าหนูจะแต่งหน้าน้อยแค่ไหนวันไหนหนูจะต้องมี dolly eye เพราะว่ามี dolly eye แล้วรู้สึกแบบ
อืม
มันสวย
มันสวย
เฮ้ยพี่
น้องนิวอ่ะ
ของหนูกินคอลลาเจน
เฮ้ยแก
ไม่จริงค่ะหนูเห็นนิวมีวินัยในการกินมาก
ในสูง ใช่เพราะว่าจะกินคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนแบบ
อืม
จะดูแลผิวเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้คอลลาเจนเขาไม่ขาวมากแล้วด้วยไม่ขาวเท่าสมัยก่อนกินง่าย
อ อืม พูดเหมือนจะขายอะไรเลยนะไม่มีเนาะ
ไม่มีฮะ
เอออ่ะ Papper ล่ะคะ
Papper ล่ะ
ของหนูรู้สึกออกกำลังกายค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ตอนนี้เขาแบบเป็นสาว
นี่ดี
สาวฟิตเนส
ติดยิมติดยิม
ไม่ได้ออกมานานแล้วเพิ่งกลับมาออกเนี่ยแหละ
อืมอืมอืม
สักพัก
เขาบอกว่าออกกำลังกายนี่ก็ช่วยให้แบบว่าหน้าเราแบบผ่องขึ้นด้วยนะ
อืม
คือแบบเหงื่อที่ไหลออกมามันทำให้แบบหน้าผ่องขึ้นอันนี้ผมก็ไปจำเขามาไม่รู้เหตุผลหรอก
อืมหรอทำไมฉันออกทีไรอิดโรยทุกที
อืม
รู้สึกเหนื่อยแบบไม่อยากใช้ชีวิตแล้วทั้งวัน
เออ
ไม่มันเป็นการแบบว่าเหงื่อมันก็คือการขับของเสียออกมา
คือแบบ
นี่
อ๋อ
มีความรู้
ตอนนี้อมของเสียไว้เต็มเลยนะคะ
นี่ไงล่ะต้องไปออกแล้ว
พูดถึงซิงเกิลไม่ง้อจะพอแล้วนะ
ครับผม
พี่นันอยากรู้ว่ามันเป็น feel ที่สรุปแล้วเราอยากให้เขาง้อหรือไม่อยากให้เขาง้อ
หนูว่าแล้วแต่คนที่ตีความ
แล้วแต่คน
เอออ่ะมันเป็นได้แบบไหนบ้าง
อืม แต่ถ้าเหมือนที่เราแบบตีความกันเองโดยรวมมันคือประมาณว่า
อืม
สิ่งที่เราพูดออกไปมันคือไม่ง้ออะจะพอแล้วนะ
ครั้ง
อืม
แต่จริงๆ
สุดท้าย
อืม
ความรู้สึกเรามันคือแบบง้อหน่อยเหอะถึงแม้จะพูดออกไปแบบนั้นเอือ
อ มถ้าอย่างนั้นถามต่อว่าแล้วสาวๆเวลาที่ถ่ายทอดเพลงเนี้ยเราตีความแบบไหน
คือที่เราคุยกันมันจะแบบว่าแล้วแต่ฮุกมันจะตีความไม่เหมือนกันค่ะ
อืมอืม
อืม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 
ถ้าสมมติฮุกแรกเราจะเป็น feel แบบนอยๆพูดกับตัวเองแบบเออถ้าเธอไม่งอเราจะพอแล้วนะอย่าง
อืมอืม
เงี้ยค่ะพอฮุกสองเราเริ่มรู้สึกแบบโกรธแล้วแบบ
อืม
อืม
จริงจังมากขึ้น
โมโหแล้ว เราก็จะเดินไปบอกเขาแบบถ้าเธอไม่งอฉันจะพอแล้วนะอะไร
อ
เอ้ย
อย่างเงี้ยค่ะ
ืม
เราสักพักก็แบบ เริ่มแบบกลับมานอยอีกรอบแล้วก็เดินไปบอกเขาตรงๆว่าถ้าเธอไม่งอเราจะพอจริงๆแล้วนะอะไรเงี้ยให้เขามางอ
ใช
เป็นอารมณ์
แล้วมันมีอีก่มุกหนึ่งป่ะนะ
ใช่
แล้วก็นอกจากเรื่องเพลงแล้วเรื่องแฟชั่นในเพลงนี้มันก็รู้สึกดูเป็นสาวขึ้นอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
อืม
มีแต่คนบอกพวกเราก็คิดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช
ใช่รู้สึก
่
ใช่
ซึ่ง MV เนี้ยก็คือแสดงออกถึงความติดแกลมของทั้ง5คนได้มากเพราะว่าอย่างคนทั่วไปอ่ะร้องไห้ใต้ฝักบัวใช่ป่ะก็เป็นฝักบัวธรรมดาอันนี้คือต้องเป็นอาบน้ำจากุซี่
อืม ครับ จากุชี่ ครับ
แล้วก็คนอื่นเขาน้ำตาเขาเป็นน้ำเปล่าๆนี้น้ำตาเป็นไข่มุกนะ
อ๋อเหรอ
แกลม
แกลมไง
แกลม
มีตำนานอะไรจากการถ่าย MV เพลงนี้ไหม
อืม
ตำนานขนตาหลุด
ขนตาหลุด
พอโดนฝนเหรอ
ฝนลงคอนแทคเลนส์
ใช่ค่ะโดนฝนค่ะ จะมีซีนเต้นสุดท้ายที่ถ่ายหลายเทคนิดนึง
ครับ
อืม
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าฝนที่แบบสาดลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เราต้องเขาอยากได้หลายเขาเรียกหลายหลายช็อต
อ๋อ
หลายช็อตด้วย
ด้วย
หลายมุมด้วยใช่ค่ะแต่
ใช่
อืม
มันก็แบบมีวิกฤตบ้างนิดหน่อยที่แบบว่า
อืม
ขนตาหลุดอะไรอย่างงี้สำหรับคนที่ต้องติด
อืม อืม
พี่ป๊อปมีขนเอ้ยไม่ใช่คอนแทคเลนส์เลื่อนไปถึงข้างบนจอไปนั้น
คอนแทคเลนส์เลื่อน แบบ หายไปเลย
คือหายไปเลย
หายไปเลย
ข้างบนเลยเหรอ
แบบหายไปไหนไม่รู้อะไรเงี้ย
คืออยู่ในตาค่ะแต่หายไปแล้ว
แล้วทุกวันนี้หาเจอยัง
เจอแล้ว
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เออ แหมพี่แนน
เออช่วยหาหน่อยได้ไหม
แล้วก็แบบว่าได้ดูเบื้องหลังก็คือเพลงนี้พี่ไฮเนาะ
ใช
ครับ
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
พี่ไฮทำหมดเลยอะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะทุกส่วนเลย
ทุกอย่างเลยเนาะทั้งเนื้อทั้งทำนองอันนี้ถือว่าเป็นเพลงช้าเพลงแรกของคาร่าปะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
เจ็บอยู่ไม่นับเนาะเจ็บอยู่ก็ไม่ช้าเนาะ
เจ็บอยู่มันเป็น cover
มัน cover
เจ็บอยู่เป็น cover ใช่ค่ะ
มากกว่า
อืม
แต่เจ็บเจ็บอยู่ที่ทำออกมามันก็ไม่ช้าใช่
เพลงช้าเพลงแรกเลย ไม่ช้า
มีเดียม
ใช่
เออ
ประมาณนั้น
เฮ้ยขอถามหน่อยได้ไหมมันจะมีฉากที่เป็นแบบว่าแบบโดนฝนน่ะ
ค่ะ อืม
แต่ละคนโดนนานกันไหมปกติแต่ละซีนนะพี่อยากรู้จังเลยอ่ะเพราะเมื่อกี้น้องบอกว่ามันถ่ายหลายซีนหลาย take นี่
อืม
ใช่ค่ะ เพราะมันต้องมีซีนเดี่ยว ก็โดนอีกฝนอะไร
อืม
ซีนเดียวช่วงก็ประมาณคนละชั่วโมง2
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมง
โหเหรอ
อืม
อืมวันเดียวไหมถ่ายรวมกันเนี่ย
อืม
วันเดียว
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 ค่ะถึงตี
ป่า
3
สาม
ตีสองตีสามประมาณนั้น
น้องอึดมากอ่ะ
อืมแต่ออกมาดูดีมากเลยนะสวยทุกช็อตเลยอ่ะจริง
จริง สวยมากสวยมาก
ชาวแฟนดอมทุกคนฟังให้ดี ฟินจิกหมอนกันเสร็จแล้วช่วยกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาด moment ฟิน ๆ แบบนี้กดเลย
กดเลยง่ายง่าย
อะไรอะ
EFM Fandom Live.